มันชื่ออะไรกูจะโหลดมา เออโดราเอมอนอยู่เลย ไอ้บักเฮียไอ้จังไร
สวัสดีครับพบกับเกมใหม่แล้วนะครับ
เขามีนามว่าเอ็ดแมนเอ็ดเอ็ด
เอาดีๆไออ่านเอาดีๆทั่วโลกเลยด้วยอันนี้เพื่อเอ๊ะเอามาหนึ่งนะครับ มัน
มันมาแล้วมันมามันมันมาจัดกูแล้ว
มันมันมันมีการขัดคนเพื่อนผมชอบดูโดราเอมอนนะครับ
ช่วย ช่วย
ไปดูนะครับผมจะเล่นเกมโชว์
เล่นไปเลย
สาว
เฮียเดี๋ยวกูไปเล่นมั่งเราก่อน
โดเลเบโดเลโดเลเบโดเลโดเบโดเลเมโดเลโดเลเมโดเมเลโดเลเมโดเลโดเลเมโดเลเลเล
มึงไปออกเทปป่ะ
โลเลเมโลเลโลเลเมโลเลโลเล
เฮีย
เฮ้ยอัน
ขายเลยละขายเลยละเออนั่นแหละดีมาก
ฉันเนี่ยอันอยู่สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วไม่รู้ชื่อ
ฮะ เล่นไปเลยไม่รู้
บอกชื่อมา
เออเอ็กช็อตมั้ง
โอเคครับวันนี้เรามาเล่นเกม
พี่กู
แบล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 
เย็ดปอง
ดูสิครับ ผมจะเล่นแค่ตาเดียวโชว์น้องนะครับ
น้องกูเป็นน้อง
โทษครับ ครับ
เอ้ยอ่ะ
ผมต้องรอนาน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 
เอ็ดสบายมากเลย
เฮ้ยอย่าเล่นมุกดิเร็ว
นี่กูเก็บสบาย
เออนะ เพื่อนผมกำลัง เล่นเกม Team Fortress อยู่นะครับ
กูฆ่าตัวตาย
ผมก็สามารถโหลดได้แต่ มิโหลดเชียวเลย
เขาขี้เกียจโหลดครับ
เฮ้ยจอนมันชอบพูดอะไรไม่ดีสำหรับเรา อย่าเล่นมุกไอ้จอนเอ้ยไอ้กันไอ้อัน ไอ้อันนี่
ใครชื่อจอนเฮีย
จอนเป็นเพื่อนเรานะเว้ยเออผมจะมาแนะนำเพื่อนนะครับจอนซ่าเกมมิ่งครับเป็นเพื่อนผมนะครับมาดึงกระตุก
จอนกากใช่ไหม
จอนซ่า จอน
เฮียจอนขี้เหลือไอ้จอนซ่า
เอ้ยเอาเอาจอนซ่าแคทเกมมิ่งนะครับ
เอ้ยมึงได้ปืนนี้ได้ไงวะ
ไม่มันให้
หลังมือมา
เออน่าจอนเอ้ย
เอ้ยปืนนี้ยิงดีนะเว้ยมึงเอาไปยิงกับซอมบี้เลยดิ
กาครับพี่น้องชอบหลอยหลังเรา
headshot บอกเลยนะครับที่เขายิง headshot ได้เนี่ยเป็นเรื่องฟลุกนะครับปกติเขายิง headshot ไม่ได้
เอ้ย โอ้ยประจำ
เขาจะยิงโดนหำหรือไม่ก็ยิงโดนขานะครับ
ประจำ
นะครับเขามึนๆอย่างเงี้ยนะครับ
นี่ครับผมมีระเบิดนี้ด้วยครับอยู่ดีเขาก็ให้มามันงงมากเชี่ยอันตรายอันตรายเดี๋ยวโดนตัวเอง
มึงอันตรายมากกว่าระเบิดอีก
เออ แม่งอ่ะมันชอบระบาด
เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นนะตั้งไอ้นั่นกัน
เพื่อเต็มเต็มครับ
เล่นเกม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเกมนั่นกัน
ซ้อนหลอยผมเต็มเต็มเลย
เดี๋ยว
ซองมันที่โกงนะครับคุณจำไว้ครับ
เดี๋ยวกูโหลดมาเล่นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
ขอแนะนำหน่อยนะครับ ผมชื่อว่าพี
เดี๋ยวผมจะชื่อ เอ็ก ไอ วี เอง
เอ้ยเอาดีๆดีเจ้าเอ้ย วันนี้
พี่กูจะชื่อ เอ็กไอ
เราไม่มีมารยาทในการแคสเกมนะครับ
วี
ถ้า มัน มันใครชอบก็ขอให้บอก แต่ผมมีไลน์แต่ผมไม่ให้
อย่าดิ้นอะไรนะถ้ามึงดิ้นอะไรกูจะฆ่าพ่อมึง
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยปืนโป้ เอ้ย เวลา cast เกมทำไมมันดีจังเหรอครับ
นี่กูเต็มว่ะ
โอ้ย นี่การลอยหลังคันเทพนะครับ กาครับ
เอซิโบ
อ้าว
มึงมึงได้ลูกโม่ได้ไงวะ
ไปเดาเขามาเมื่อกี้ เจ๋งบ้าล่ะไปเดาเอ้ยเอ้ยไปเดานะเอ้ยไปขโมยเขามาครับ
อย่าขโมยเลย
ทำอะไรอ่ะลบเหรอ เพื่อ ดูนะครับมันชั่วมันลอยหลังผม กรรมมันจะตามสนองนะครับ
มึงอะไปหลอยหลังเขามึงก็เลยโดน
ไม่มันมาลอยหลังเรา
แล้วเราก็เลยหลอยหลังมัน
ไม่ใช่ ไม่เอาเราไม่ชอบเล่นด้านหลัง นู่นผู้หญิงนู่นเราถึงจะเล่น
เอ้ยแต่ช่วงนี้คนเขาเล่นด้านหลังกันเยอะ
คุณประจำครับ
ต้อง
เฮ้ยอันนี้เอาคัดเกมมาจริงใจมาเฮ้ยจริงจังเออเออ ถ้าผมพูดอะไรผิด
เฮ้ยขอทางหน่อย
โอ้ยอย่าบังดิอ่านโอ้ยบังบังบัง อันนี้บังในความคิดนะครับดูนะครับมันจะยิงผมได้ไหม
ได้
ทำยายเอ๋ย มันจะอ้าวเอาส้มมัดไปกินซะ เอ้ยเรายิงใครวะ
กูให้มึงยิงตัวตายเถอะ
พบกลวุ้ยขโมยโดเปล่า
เฮ้ยพกกลเนี่ยเอ้ยนั่นมันไอ้นั่นพกกระจอก
แต่เราชอบนะเว้ย
เออไอ้เหี้ยอะไรวะพกไอ้นั่นก๊อกใช่ไหมก๊อก
มากากพวกมึงอะมาเลยไอ้ธรรมดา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 
เนี่ยพรุ่งนี้จะเล่นกับเอง
เก่งไหมคะ
ในเกมเนี่ยพรุ่งนี้เล่นพรุ่งนี้เล่นกับเองได้
เมทัลฟิลใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลยจำชื่อไม่ได้เออไม่ไม่รู้กูไม่รู้ชื่อมันอะ
คุณยังเคยบอกเลยว่าชื่อเมทัลฟิล
ไม่รู้อะ
อ้าว เมื่อกี้มันเกิดอาการผมงงนะครับ
ฮิโก
คุณคิดว่าเราจะ cast เกมดีๆได้หรือเปล่าผมจะ cast เกมแค่
มึงมึงมึงจะตั้งชื่อช่องว่าอะไร
ไม่รู้
ควยดำดีนะ
ที่รู้เราเป็นรูปแวมไพร์ดูดหนูเอ้ยไม่ ดูดเลือดผู้หญิงเออ
ดู แล้วไม่ดูอย่างอื่นแทนเหรอ
กำลังพูดเลยอันนั้นพูดผิดนะครับจะเสียใจอย่าเสียใจ มันขอ
เสียใจจนถามระเบิดเลย
รวบรวบรวมสมาธิในการ cast เกมอยู่เราเป็น
มึงเอามึงเอา เอ็ม สองร้อยมาเล่นดิ
ไม่เอาคือกิ๊บปืนอะไรวะ
เอา sniper ไง
อ๋อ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 มีแล้วมีแล้วมีแล้ว เออรู้เปล่าอัน
อะไร
ตอนแรกใช่ไหมที่มันจะมีกฎใช่ไหมเวลามันสุ่มมันก็ได้ เอ เค ใช่ไหม
ใช่
แล้วอีกสุ่มอีกรอบนึงเว้ยได้ปืนพบ
เหมือนกันกูได้บาร์เอ้ยเอ้ยดีเซิร์ตดิโก้
ไม่ใช่ปืนพบกากๆนะเว้ย
ดีเซิร์ตดีเซิร์ตดีเซิร์ต
เป็นพบเนี่ยพบเนี่ยอัน
ยิงทีละนัดยิงทีละนัด
มาพบกูอยู่ไหนวะเออพบเนี่ยพบเนี่ยเมื่อกี้พบเนี่ยเมื่อกี้
ยิงกูรู้ยิงทีละนัด
เนี่ยอยู่พบเนี่ยพบเนี่ย
ยิงไม่ก่อนเออเขาเรียกดาเซิร์ตไม่ก่อน
เออโดนก็ต่อยหลังดูนะครับนู่น มันโง่นะครับดูตูดครับมัน
โอ้เป็นกูเทพกันมันอีกกูตายตั้งแต่เริ่มเกมเลยอ่ะเอาดิ
เอาจริงๆนะเว้ยเวลาคุยมันจะเสียงดัง เอ้ยเวลาพูด เรามีหูฟังนะเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้าผมมาเพื่อนผมจะเอาหูฟังมาด้วย เพราะหูฟังผมมีไมค์และในไมค์ผมมีหูฟัง
หูฟังผมดีมากเลยครับใส่ไปไม่ถึงห้าสิบนาทีตุ้มระเบิดใส่หูหูกูหน่วงเลย
เอาจริงๆนะเว้ย
เฮ้ยพีกูได้สามสิบได้ไงวะดูดิ
ก็มีมีมึงกู เออถ้าไม่มีมึงกูแคสเกมอย่าง
เมาอัน
เอ้ย คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหารุนแรง
อาจจะมีหนังโป๊หรือก็ได้ใครจะไปรู้
ถ้ามีถ้ามีพ่อแม่อยู่ข้างๆกรุณา
กรุณาร้องให้พ่อกับแม่ฟังว่าพ่อตาย
กรุณาเปิดเสียงดังๆเพื่อนผมอย่าไปสนใจถ้าเรื่องดีๆต้องสนใจนะครับ
เฮ้ยขอดูกระเป๋าหน่อยมีม้าสักเม็ดไหม
ช่างมันเถอะครับ ผมประจำไม่มีหรอก
เออแต่เห็นบ้องอยู่ในกระในกระเป๋าด้วยขอดูบ้องหน่อยดิ
ผมไม่กินครับคุณน่ะประจำผมรู้ไม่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 ห้ามโกหกห้ามโกหก หัวใจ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 
ไอ้ปืนนี้อยากได้มากเลยดูดิโคตรสวยไอ้โคตรสวยปืนเนี่ย
เจ๋งปะล่ะ จอห์นซ่าเกมเมอร์เป็นเพื่อนผมเออ
เขาให้ค่าโฆษณาไหมฮะกูถามว่าเขาให้ค่า เขาให้ค่าโฆษณาไหม
ผมหล่อผมเลยชนะ ขอโทษครับ
มึงถ่ายภาพให้เขาดูเถอะหน้าตาเป็นไง
ผมไม่หล่อแต่
ผมไม่หล่อผมรวยแต่หำหำดีด้วย
เออได้ซองมาจากไหนวะอันโอ้
สองกูเหลือสิบเจ็ด
ดูนะครับทีมวอเทสแม่ง เอาทำไมซองเหลือสิบเอ็ดวะ เอาเพื่อน
ไอ้สิบเจ็ดกูใช้เยอะของหมอ